สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ตนะฮะ
ซีรีส์อะไรกำลังคุยกันอยู่
ซีรีส์เจาะลึกกรุงโรม
โบสถ์ Baroque Architecture
นะฮะ แล้วก็ Art Gallery
Work of Art ใช่
นะครับ
นะครับในกรุงโรม ซึ่งอย่างที่บอกโรมเนี่ย มันฟูมา <coughs> นะฮะ ก็หลังจากเรเนซองส์มาก็ฟูมาเรื่อยๆตามฟลอเรนซ์
ครับ เพราะฟลอเรนซ์เหมือนกับว่าเป็นศูนย์กลางของเรเนซองส์
นะฮะ ฮะแล้วโรมก็ทนไม่ได้ก็ต้องปัดฝุ่นตัวเองขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็นยุคบาโรกที่งดงามที่อยู่ที่นี่
นะ ฮะแล้วก็ประจวบกับ การที่พยายามจะต่อสู้กับโปรเตสแตนต์ที่กำลังฟูขึ้นเหนือ
ครับ
นะฮะก็เลยต้องมีโบสถ์มีอะไรที่ดึงดูดคนกลับมานะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแกลเลอรี่หนึ่งก็คือถือเหมือนคล้ายๆวังคล้ายๆบ้านของตระกูลใหญ่ ที่เราเรียกว่า Palazzo Doria Pamphilj
ครับก็ตระกูลแพมฟิลที่มีพระสันตะปาปา อินโนเซนต์ที่10ที่ขึ้นมาปกครอง
ใช่ แล้วก็
วาติกัน
เราก็คุยเรื่องโบสถ์เขาเราไปแล้วเนาะใช่ไหมมีโบสถ์ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ตระกูลนี้นะฮะก็บอกว่าตระกูลดอเรียแพมฟิลแลนดี้อโดแบรนดินีเนี่ยมีอำนาจแล้วก็มั่งคั่งแต่ยุคเรเนซองส์เป็นต้นมา นั้นคอลเลกชันนี้ก็จะเก็บตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 นะฮะคือในช่วงโป๊ปอินโนเซนต์ที่ 10 ของแพมฟิลนะครับ แล้วก็ ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางในการรวมงานศิลปะระดับ masterpiece เยอะมาก โดยตัวของโถงเองก็สวยงามเพราะเป็นวังเข้าใจไหมเพราะนั้นเรามี2-3วังแล้วที่เราคุยกันไปว่าคือเป็นทั้งวังแล้วก็กลายเป็นแกลเลอรี่
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันก็ต้องไปดูเพราะสวยมากนะครับ
อ่า
แล้วก็ทั้งทางเดินมี hall mirror hall ที่เป็นเหมือนกับกระจกนะฮะประดับประดา
เริ่มเอากระจกเข้ามาประดับในพระราชวังแล้ว
ใช่ใช่กระจกก็ทำได้ดีขึ้น
นะฮะ ครับ
มีปูนปั้นทาสีทองนะครับมี mirror gallery ที่เล่าให้ฟังนะฮะมีกระจกมีการสะท้อนมีอะไรสวยงามจริงๆ
อืม
แล้วก็คอลเลกชันที่สำคัญนะฮะ ก็จะมีรูปของอินโนเซนต์ที่ 10นะฮะใครเคยเห็นคนใส่หมวกชุดแดงๆ
อืม
จริงๆแล้วก็คนที่วาดโป๊ปแรกๆเนี่ยก็ ที่ชัดๆเลยก็คือราฟาเอลอาคุณเคยเห็น
นั่น
รูปดังที่วาด
จะเป็นพระสันตะปาปาจูเลียสที่สอง
น่าจะเป็นจูเลียสที่ 2 ใช่หลังจากนั้นก็คนจะวาดทรงนี้เยอะเลย
ครับ อ่า
อันนี้เป็นเวลัสเควสนะฮะศิลปินของสเปน
ครับ
ซึ่งคนนี้ก็วาด portrait มาเยอะเพราะเป็น court painter
อ่า ครับ
นะฮะคนสำคัญ แล้วก็วาดไว้ 1650 นะครับ แล้วก็คาราวัจโจอีกแล้วอย่างที่บอกนะฮะแถวโรมนี่คาราวัจโจเยอะมาก
อืม
นะครับ Rest on the Flight into E นะครับ
อืม
คาราวัจโจก็ใช้เทคนิค Chiaroscuro นะฮะ มืดสว่างเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ติเชียนนะครับก็อาจจะมีบางงานบางชิ้น แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี Bruegel the Elder นะครับ นะฮะแล้วก็มีคาราชีนะครับมีเรนนี่มีลิปปี้นะฮะ แล้วมีก็กลุ่มราฟาเอล School นะฮะ
อืม
ที่เป็นสไตล์แบบราฟาเอลด้วยอีกหลายคนมากเลยนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นที่ที่ สวยทั้ง building นะครับแล้วก็สวยทั้งงานที่อยู่ข้างใน
งาน painting ด้วย
นึกออกไหมฮะ ใช่มันสวยมากเลยเพราะนั้นก็คือไปเนี่ยดูสิ่งเหล่านี้คือเผื่อเวลาไว้เลย
ครับ อืม
คืออย่ารีบร้อนค่อยๆเดินดูค่อยๆละเมียด ค่อยๆเดินดูงานต่างๆนะฮะแล้วก็นั่งพัก เราคนเดินกันได้เนี่ยบางทีก็แค่2 ชั่วโมงอ่ะนึกออกป่ะแล้วก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็มาเดินต่ออะไรเงี้ยต้องเป็นแนวนั้นนะถ้าอยากจะใช้เวลากับ ที่ที่สวยงามขนาดนี้จริงๆ
พอเราเริ่มรู้จักศิลปินหลายคนนะฮะมันเหมือนกับว่าเป็นจิ๊กซอว์ครับอาจารย์
ใช่
ที่เวลาที่เราไปดูในแต่ละแกลเลอรี่แต่ละพระราชวังที่มันมีงานศิลปะของศิลปินพวกเนี้ย
ครับ
มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ให้เราแบบเหมือนตามเก็บไปเรื่อยๆฮะ
ตามเก็บตามเก็บถูกต้องฮะ
มันมีความแบบสนุกตรงนี้นะฮะ
ใช่เพราะเราอ้าวอยู่นี่เองใช่ไหม
อืม อ่า
บางทีเราเคยดูในแคตตาล็อกในอะไรเงี้ยในเว็บไซต์อ้าวอยู่นี่เองเหรอก็เราจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่มันเหมือน ใช่
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราก็ทำให้เราพยายามจะเดินต่อไม่จะเมื่อย
ใช่ใช่ใช่ดีนะฮะดีครับ
<laughs> นะครับ ก็ผมจะพาไปเดินนะครับปลายเดือนมีนานะอย่าพลาดเลย
ครับ
unseen มากๆทริปนี้นะครับ
ครับ โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ